สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LivingPop On Site รายการใหม่จาก LivingPop ร่วมกับ Bangkok On Site ที่จะพาเพื่อนๆ ลงพื้นที่ไปชมสถานที่ที่น่าสนใจต่างๆ ในเมือง ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัย ศูนย์การค้า พื้นที่สาธารณะ หรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทุกรูปแบบเพื่อชีวิตคนเมือง โดยมีผมไอเดียดารันภพเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ และใน อี พี แรกของ LivingPop On Site ในวันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาอยู่ที่สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีซึ่งเพิ่งจะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง และล่าสุดสวนแห่งนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพวกเราตามผมไปชมกันเลยครับ จุดแรกนี้เรามาเริ่มจากตรงสกายวอล์กนราธิวาสสาทรหรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อสะพานช่องนนทรีซึ่งเป็นเหมือนแลนด์มาร์คหลักตรงกึ่งกลางที่เชื่อมต่อระหว่างสถานีช่องนนทรีของรถไฟฟ้า บี ที เอส กับสถานีสาทรของรถเมล์ด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ซึ่งก็เป็นสะพานโครงเหล็กโค้งขนาดใหญ่ที่มีลานตรงกลางสำหรับคนเดินคร่อมอยู่เหนือสี่แยกถนนนราธิวาสราชนครินทร์ตัดกับถนนสาทรนะครับ สำหรับตำแหน่งของแลนด์มาร์คและสถานีต่างๆในบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบภาพกราฟิกที่ผมขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้โดยจะมีโครงข่ายสกายวอล์กเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดตามแกนถนนนราธิวาสราชนครินทร์ยาวมาตั้งแต่สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีไปจนถึงตัวสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีเลยครับ ซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาตรงบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วก่อนถึงประตูทางเข้าสถานี บี อาร์ ที สาทรเนี่ยเราก็จะเจอทางแยกไปทางขวาเป็นช่องทางใหม่ที่สร้างมาเชื่อมต่อกับสกายวอล์กเดิมตรงนี้แล้วก็เพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และตรงนี้เนี่ยก็คือทางเดินยกระดับที่จะพาเราลงไปสู่สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนั่นเองนะครับ สำหรับทางเดินใหม่ตรงนี้ก็ออกแบบได้เรียบหรูดูดีสวยงามครับคู่ขนานไปกับสถานี บี อาร์ ที ทางฝั่งซ้ายส่วนทางด้านขวาข้างล่างก็เป็นถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับ บรรยากาศพื้นที่บริเวณนี้ก็เต็มไปด้วยอาคารสำนักงานขนาดใหญ่มากมายสมกับเป็นศูนย์กลางธุรกิจชั้นนำของกรุงเทพที่มีความเป็น ซี บี ดี ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน ตอนนี้ก็เหลือแค่การนำสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินแล้วก็จัดระเบียบทางเท้าอีกนิดนึงก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้ดูดีขึ้นอีกมากเลยทีเดียวครับ จากข้างหน้านี้ทางเดินสกายวอล์กก็จะค่อยๆลดระดับลงไปในรูปแบบของทางลาดเพื่อเข้าสู่ตัวสวนเลียบคลองครับ ก่อนหน้านี้คลองช่องนนทรีก็ถูกพูดถึงกันเยอะมากนับตั้งแต่มีการเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองห้า หกสี่ ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายทั้งติทั้งชม แต่เมื่อตอนนั้นเนี่ยเป็นการเปิดให้บริการชั่วคราวโดยที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ องค์ประกอบต่างๆในสวนก็เลยถูกจัดขึ้นแบบเร่งรีบ เพื่อให้ทันรับเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้มีการแต่งเติมต่อเนื่องตามที่ออกแบบไว้มาจนถึงตอนนี้ อย่างแรกที่เปลี่ยนไปแบบชัดๆเลยก็คือรั้วของทางเดิน แล้วก็มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ที่เพิ่มเข้ามาบนส่วนของสกายวอล์กตลอดแนวริมทางเดินทางฝั่งขวา แล้วก็มีสวนหย่อมตรงข้างหน้านี้ครับ ตัวทางเดินสกายวอล์กช่วงที่ลดระดับลงไปสู่ตัวสวนเนี่ยเขาก็ออกแบบเป็นทางคดเคี้ยวเลี้ยวไปมา เพิ่มลูกเล่นให้ไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็มีที่นั่งเป็นจุดๆติดตั้งอยู่ตามช่วงหัวโค้งไว้สำหรับนั่งพักผ่อนกันด้วย ซึ่งทางที่คดไปคดมาแบบนี้แทนที่จะเป็นทางลาดตรงๆเนี่ยก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่าสวนเนี่ยมีพื้นที่เยอะดูสลับซับซ้อน ทั้งๆที่จริงๆแล้วมีความยาวรวมแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ แม้ว่าจะบอกว่าเปิดเต็มรูปแบบแล้ว แต่ว่าดูจากหน้างานจริงๆก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดซะทีเดียวครับ ยังมีอีกหลายจุดที่รอการเก็บงานอยู่ อย่างทางด้านซ้ายตรงนี้เนี่ย เข้าใจว่าเดี๋ยวจะต้องมีวัสดุตกแต่งมาปิดหุ้มผิวปูนอีกทีหนึ่งต่อไปนะครับ รวมทั้งเหนือคลองด้านล่างก็ยังมีโครงเหล็กค้ำยันชั่วคราวติดตั้งอยู่ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถูกรื้อถอนออก ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อว่าจะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง อย่างเสาคอนกรีตแล้วก็โครงเหล็กสกายวอล์กต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะมีการตกแต่งให้กลมกลืนกับบรรยากาศของตัวสวนในท้ายที่สุดครับ รั้วใหม่ที่เพิ่งทำเสร็จนี่ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ เป็นแผ่นเหล็กเรียงกันถี่ๆ ด้านบนของแต่ละแผ่นก็จะมีมุมโค้ง แล้วก็สังเกตเขาจะมีการเล่นระดับเป็นคลื่นไม่ได้เรียบเสมอกันทั้งหมด พร้อมทั้งมีราวจับเป็นราวสแตนเลสติดตั้งไว้ตลอดแนวฝั่งหนึ่งของรั้วด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดจากตอนที่เปิดชั่วคราว ซึ่งตอนนั้นรั้วทางเดินเขาใช้เป็นเหล็กเส้นแบบเหล็กข้ออ้อยทาสีขาว แล้วก็เอาไฟ แอล อี ดี แบบไฟคริสต์มาสมาห้อยๆพันๆไว้ ซึ่งหลายคนก็บ่นกันหนักเลยว่ามันดูไม่โอเคมากๆ สุดท้ายพอทำใหม่ตามแบบที่เขียนไว้ตั้งแต่ที่แรกก็ถือว่างานออกมาดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ และตอนนี้เราก็ลงมาสู่ระดับพื้นของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีกันแล้วนะครับ สำหรับความเป็นมาคร่าวๆของสวนแห่งนี้เนี่ยเชื่อว่าบางท่านอาจจะพอทราบมาจากหลายๆสื่อก่อนหน้านี้กันแล้ว ว่าเดิมทีคลองช่องนนทรีเนี่ยเป็นคลองระบายน้ำเสียที่รองรับน้ำเสียจากตลอดแนวคลองในพื้นที่สาทร แต่เนื่องจากว่าโดยตำแหน่งที่ตั้งของคลองสายนี้มันพาดผ่านย่านธุรกิจใหญ่ที่มีการพัฒนาไปจากอดีตเยอะมาก ทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยมีแนวคิดที่จะพัฒนาเพื่อยกระดับภูมิทัศน์ แล้วก็ปรับรูปแบบการใช้งานคลองช่องนนทรีให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิดทำสวนเลียบคลอง ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการพัฒนาพื้นที่ริมคลองในต่างประเทศหลาย ๆ แห่ง โดยต้นแบบที่โดดเด่นที่สุดก็เห็นจะเป็นคลองชองเกชอนในเกาหลีใต้นั่นเองครับ และอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแห่งนี้เนี่ยก็เป็นสวนที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ก็ต้องเข้าใจว่าส่วนที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นส่วนของเฟสแรกเท่านั้น โดยที่ทั้งโครงการเขาได้มีการออกแบบไว้ทั้งหมด ห้า เฟส หรือว่า ห้า ช่วง โดยในช่วงแรกที่เราอยู่กันตรงนี้ก็จะมีความยาวแค่ประมาณ สองร้อย เมตร มูลค่าโครงการ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งต่อไปหากมีการก่อสร้างอีก สี่ ช่วงที่เหลือ ก็จะทำให้ทั้งโครงการเนี่ยมีความยาวถึง สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยมีมูลค่าโครงการรวมอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ นอกจากการเดินมาทางสกายวอล์กกับทางสะพานลอยคนข้ามแล้วเนี่ย การเข้ามาที่สวนคลองช่องนนทรีแห่งนี้ก็สามารถข้ามทางม้าลายมาได้จากทั้งสองฝั่งถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งก็มีปุ่มให้กดสำหรับขอไฟสัญญาณให้ข้ามด้วย แต่ดูเหมือนว่าปุ่มจะใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้กดไปเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซึ่งก็รอรถว่างกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ผมจะพาเดินไปที่ปลายสุดของสวน เพื่อขึ้นไปชมภาพรวมของสวนทั้งหมดจากบนสะพานลอยคนข้ามกันครับ ต้นไม้ที่นำมาปลูกลงในสวนตอนนี้ก็ต้องถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ไปจะมีการดูแลรักษาให้เติบโตมีชีวิตชีวาต่อไปนะครับ กำแพงสีฟ้าทางซ้ายที่เห็นนี่คือเป็นกำแพงน้ำตกที่เขาขึ้นรูปด้วยเครื่องปริ้นสามมิติครับ ก็มีการติดตั้งไว้ทั้งสองฝั่งของตัวคลอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เปิดให้น้ำไหลนะครับ เมื่อเปิดใช้งานก็จะมีน้ำไหลตามลายช่องๆพวกนี้ลงมาเป็นแผงน้ำตกครับ ทางเดินตรงบริเวณนี้ไม่มีรั้วกันตกนะครับ ปลายทางก็ยังเปิดโล่งๆอยู่ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นการรอก่อสร้างส่วนต่อขยายในช่วงต่อไป ซึ่งเลยจากจุดนี้ไปเนี่ย ณ ปัจจุบันก็ยังเป็นสภาพของคลองช่องนนทรีดั้งเดิม เหมือนกับพื้นที่สวนแห่งนี้เมื่อก่อนที่จะมีการปรับปรุงใหม่นั่นเองครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมภาพบรรยากาศโดยรวมของสวนจากบนสะพานลอยที่พาดเชื่อมถนนนราธิวาสราชนครินทร์ทั้งสองฝั่ง และอยู่บริเวณเหนือสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีพอดีครับ ตรงจุดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นมุมมหาชนมุมหนึ่งเลยนะครับ ที่ไม่ว่าใครแวะมาเที่ยวชมสวนนี้ก็ต้องไม่พลาดขึ้นมาเก็บภาพเต็มๆของตัวสวนจากบนนี้ ซึ่งก็จะเห็นสวนเฟสปัจจุบันได้ครบทั้งหมดจากจุดสิ้นสุดปลายทางด้านล่างนี้เนี่ยผ่านช่วงโครงสร้างทางน้ำล้นคร่อมคลอง ยาวไปจนถึงสกายวอล์คข้ามแยกสาทรนราธิวาสไกลๆนู้น โดยที่ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายของสวนก็เป็นถนนนราธิวาสราชนครินทร์ฝั่งขาไปแล้วก็ขามาโดยที่มีตัวสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีอยู่ตรงกลางระหว่างสองฝั่ง เป็นเหมือนกับเกาะกลางขนาดใหญ่ที่มีความกว้างประมาณ สิบห้า เมตร อยู่ท่ามกลางหมู่ตึกระฟ้าย่านสาทร เป็นวิวที่ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวัน ช่วงค่ำหรือว่าตอนกลางคืน ก็สวยงามอลังการเลยนะครับ ในขณะที่เมื่อเราหันไปอีกฝั่งหนึ่งของสะพานก็จะเห็นคลองช่องนนทรีส่วนที่ยังรอการพัฒนาในระยะต่อไป ซึ่งหากมีการสร้างเสร็จสิ้นเต็มทั้งหมดทั้งโครงการใน ห้า ระยะเนี่ยก็จะเป็นสวนแบบนี้ยาวมาตั้งแต่ถนนสุรวงศ์เลียบใต้ทางรถไฟฟ้า บี ที เอส ผ่านจุดที่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยาวไปตามแนวคลองจนกระทั่งไปสิ้นสุดที่ถนนพระรามสาม ตรงเกือบจะถึงแม่น้ำเจ้าพระยานู่นเลยนะครับ และหากสร้างได้ตามแผนครบทั้งเส้นเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย โดยจะยาวถึง สี่จุดห้า กิโลเมตร อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ แล้วก็จะมีพื้นที่รวมทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบ ไร่เลยทีเดียวครับ และนี่แหละครับที่เราเห็นมาจนถึงตอนนี้ก็คือครบทุกส่วนของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแห่งนี้แล้ว ซึ่งณวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตถึงขนาดเป็นสวนไว้เดินเล่นพักผ่อนออกกำลังกายอะไร เหมือนกับสวนสาธารณะอื่นๆขนาดนั้น แต่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการพัฒนาที่ทำให้กทมเรามีจุดถ่ายรูปเช็คอินที่แปลกใหม่อีกจุดหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ จากมุมบนนี้ก็จะเห็นช่องน้ำล้นของกำแพงน้ำตกนะครับ เอาไว้มีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาเก็บภาพตอนที่เขาเปิดให้น้ำไหล พร้อมกับแสงสีสวยๆยามค่ำคืนของสวนแห่งนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยตลอด สาม วันก่อนหน้านี้ผมแวะมาที่สวนนี้เนี่ยเพื่อตั้งใจจะมาเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนให้เพื่อนๆดู แต่ว่ามาทุกคืนปรากฏว่าเขาไม่ได้เปิดไฟเลยสักคืน สุดท้ายเราได้สอบถามคร่าวๆไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ได้ข้อมูลมาว่าสวนยังเปิดไม่สมบูรณ์เต็มที่ เลยยังไม่มีการกำหนดวันและเวลาเปิดปิดไฟรวมทั้งระบบน้ำตกต่างๆที่ชัดเจนนะครับ งานหลักที่ยังเหลือต้องทำหลังจากนี้เพื่อให้คลองช่องนนทรีแห่งนี้มีความสมบูรณ์แบบ ก็คือการปรับสภาพน้ำในคลอง ซึ่งตามแผนที่วางไว้ก็จะมีการสร้างระบบแยกน้ำเสียกับน้ำฝนออกจากกัน โดยปรับให้น้ำเสียลงไปอยู่ในท่อใต้ดินแทน ส่วนน้ำที่ไหลผ่านตัวคลองด้านบนก็จะเป็นน้ำฝนที่สะอาด ซึ่งหากทำได้ตามนั้นเนี่ยสภาพน้ำในคลองก็จะหายเน่าได้โดยสมบูรณ์ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีสีใสเหมือนกับคลองในต่างประเทศอย่างชองเกชอนนะครับ เพราะว่ารูปแบบคลองเนี่ยยังคงต่างกัน เนื่องจากว่าคลองช่องนนทรีนั้นเนี่ยเป็นคลองดิน ที่เมื่อน้ำไหลผ่านก็ย่อมมีตะกอนธรรมชาติจากดินก้นคลองปนเปื้อนขึ้นมา ก็จะต่างจากพวกคลองหินหรือว่าคลองที่ดาดพื้นคอนกรีตเหล่านั้นนั่นเองครับ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยผมว่าแค่ให้น้ำพอสะอาด คนที่มาใช้บริการไม่รู้สึกได้ถึงกลิ่นเหม็น มีปลา มีสัตว์น้ำมาอาศัยอยู่ได้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับ ซึ่งจะสมบูรณ์แบบในระดับนั้นได้เมื่อไหร่ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ และทั้งหมดที่เพื่อนๆได้เห็นกันมานี้ก็คือสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีกับ อี พี แรกของเราในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรายการ LivingPop On Site ก็สามารถติดตามเราได้ทาง YouTube และ Facebook ของ LivingPop ได้เลย ส่วนใครที่ดู LivingPop On Site แล้วอยากจะตามผมไปดูสถานที่ที่น่าสนใจอื่นๆเพิ่มเติมแบบจัดเต็ม ก็สามารถตามไปกดไลค์กด Subscribe ได้ที่ช่อง Bangkok On Site ได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดทั้งหมดของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแห่งนี้นะครับ และในครั้งหน้าผมจะพาเพื่อนๆไป on-site กันที่ไหน ติดตามกันได้ใน LivingPop On Site อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ